อะแดปเตอร์ชาร์จเร็วในรถยนต์ มีสายยืดหดได้ที่พี่เอกตามหา โดยเฉพาะคนที่มีรถขับต้องชาร์จมือถือในรถแทบทุกวัน แต่ปัญหาคืออะไรพอร์ตชาร์จมือถือที่ให้มาในรถมันเป็นแบบวัตต์ต่ำก็คือมันชาร์จช้ามาก ไม่ทันใจ แต่ละคนก็เลยต้องหาอะแดปเตอร์ชาร์จเร็วมาชาร์จในรถถูกไหมคำถามคือแบบไหนล่ะทีเนี้ยที่ปลอดภัยแล้วก็ใช้ได้จริงๆคำถามนี้นะครับถูกถามเข้ามาในช่องพี่เอกเยอะมากๆนะครับแบบไหนที่ใช้ดีและปลอดภัยนี่แหละครับแท่นชาร์จ Blistech โฟร์ in วัน Super Fast Charge ตัวนี้นะครับเป็น car charge แบบ Multi Function นะครับเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จเร็วในรถยนต์นะครับมีสายยืดหดได้ สายที่ให้มานะครับเป็นแบบ Type C แล้วก็ Lightning และมากกว่านั้นนะครับมีช่องเสียบชาร์จเพิ่มก็คือเป็น ยู เอส บี และ Type C เพิ่มขึ้นมาแบบนี้ เจ้าตัวสายที่ให้มานะครับสามารถยืดได้ถึง แปดสิบเซนติเมตรสะดวกมากนะครับแบบนี้ตัวน้องนะครับปรับหมุนมุมองศาหัวชาร์จได้ แล้วก็เวลาใช้นะครับเราเสียบเข้ากับช่องจุดบุหรี่นะครับวัสดุเป็น เอ บี เอส แล้วก็ พี ซี นะครับน้ำหนักเบา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด กรัม Output ยู เอส บี เป็นแบบ ห้า โวลต์ สองจุดสี่ แอมป์ max สุดที่ ยี่สิบ วัตต์ Output ยู เอส บี ซี เป็น ห้า โวลต์ สาม แอมป์นะครับ max สุด ยี่สิบ วัตต์ แล้วก็ตัวสายที่ให้มาเนี่ยสำหรับ Output iPhone เป็น ห้า โวลต์ สองจุดสี่ แอมป์ สิบสอง วัตต์นะครับสายที่ให้มาเป็น Type C เนี่ยรองรับการชาร์จเร็วเป็นพิเศษ ยี่สิบห้าถึงหกสิบหก วัตต์เลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวพี่เอกลองชาร์จนะครับดึงออกมาปุ๊บเสียบเข้ากับมือถือของเราที่เป็น Android ขึ้นมาแบบนี้เลยชาร์จด่วนเห็นไหมครับแล้วก็เดี๋ยวพี่เอกชาร์จไปพร้อมกัน สอง ตัวเลยเป็น iPhone อีกเครื่องหนึ่งชาร์จได้เห็นไหมครับโคตรแจ๋วแล้วมากกว่านั้นนะครับเราสามารถเสียบสายชาร์จเพิ่มนะครับอันนี้เป็น Type C นะครับเสียบเข้าไปชาร์จเข้าไปปุ๊บอันนี้ก็เป็นชาร์จเร็วเหมือนกันเห็นไหมครับแบบนี้นะครับจบปัญหาเรื่องสายพันกันระยงระยางในรถนะครับทีนี้พอเปลี่ยนมาเป็นเจ้า Blistech โฟร์ in วัน Super Fast Charge ตัวนี้นะครับครบจบเลยและที่เจ๋งนะครับตัวน้องเนี่ยรับประกันถึง สอง ปี ถ้ามีปัญหาเปลี่ยนเคลมชิ้นใหม่ได้เลยนะครับวิธีกดรับประกันนะครับให้เราสแกน คิว อาร์ code ด้านหลังกล่องนะครับแล้วก็กดรับประกันไปที่ สอง ปีนะแจ้งรายละเอียดแล้วก็รับประกันไปได้เลย หรือมีข้อสงสัยอยากสอบถาม ติดต่อทาง Blistech ได้เลยนะครับมีทีมงานคอยดูแลให้คำปรึกษาตลอดการใช้งานเลยนะครับจากที่พี่เอกลองใช้มานะอย่างแรกที่ชอบมันชาร์จเร็วทันใจมากเวลาชาร์จในรถอะชอบรีบๆถูกไหมและอีกอย่างนะครับมันไม่เกะกะเพราะว่าสายมันยืดหดได้และมากกว่านั้นสายที่ให้มาก็มีทั้ง Type C แล้วก็ทั้ง Lightning สามารถชาร์จทั้งตัว iPhone ได้แล้วก็ Android ได้ iPhone สิบห้า ก็ได้ ครบจบใครที่กำลังตามหาอะแดปเตอร์ชาร์จเร็วในรถยนต์นะ Blistech โฟร์ in วัน ตัวนี้เลยครับพิกัดที่ตะกร้าเหลืองเลยครับ โฟร์ in วัน Super Fast Charge ของ Blistech Thailand คุณภาพดีปลอดภัยรับประกัน สอง ปี พี่เอกใช้พี่เอกชอบพี่เอกบอกต่อไปครับ